That shit. Shit.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาร์มครับจากช่องอาร์มโน Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สตูดิโอใหม่ของเรานะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเกิด คอนเทนต์หรือ challenge นะครับกินโค้กกับถั่วนะครับซึ่งมียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับผมทำกันอย่างมากมายนะครับเรามาดูกันนะครับว่าคอนเทนต์นี้นะครับมันเกิดมาได้ยังไงนะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้ไปศึกษาข้อมูลมานะครับผมซึ่งนี่คือ สูตรเด็ดนะครับผมของการกินโค้กนะครับของชาวเท็กซัสนะครับผมโดยการใส่ถั่วลิสงอบเกลือนะครับลงในโค้กที่แช่เย็นนะครับรสชาติของถั่วนะครับจะมีความนัวมากขึ้นนะครับในขณะที่รสชาติของโค้กจะกลมกล่อมไม่ซ่าบาดลิ้นบาดคอการกินโค้กกับถั่วนะครับของสไตล์ของคนเท็กซัสเนี่ยมีที่มานะครับกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับผมโอ้โหเป็นวิถีของการ กินโค้กอย่างสุดยอดนะครับของกลุ่มกรรมกรทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกานะครับ แต่วันนี้นะครับผมในการที่เราจะกินโค้กกับถั่วนะครับซึ่งผมมองว่า มีคนทำเยอะแล้วนะครับมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับวันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับโดยการกินเบียร์กับถั่วลิสงนะครับวันนี้นะครับผมขอใช้เบียร์นะครับเป็นคำสรรพนามใหม่ที่เรียกว่าน้ำอมฤตนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับผมก็คือน้ำอมฤตของเรานะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเบียร์นะครับนี่นะครับอ่า ต่อไปนะครับนี่ก็คือถั่วลิสงครับผมที่เราซื้อมานะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ และนี่ก็คือแก้วนะครับที่เราจะใช้ผสมกันและกินกันในวันนี้นะครับ นี่นะครับก็คือถั่วนะครับ เราเทถั่วลงไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะกินได้ไหมนะครับ นี่นะครับ มาดูกัน อืม มันจะมีความซ่านะครับของเบียร์นะครับแล้วก็ ความกรอบของถั่วนะครับ เข้ากันมากอร่อยครับ อืม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะลอง ชิมรสชาติแบบนี้นะครับ ลองเอาไปทำตามได้นะครับ เบียร์กับถั่ว อร่อยครับรับประกัน จากช่องอาร์มโน๊ะ Channel ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้อาร์มโน๊ะ Channel ขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสวัสดีครับ